ปลาช่อน โดนแล้ว โดนละโดนละ อย่าของอย่าของโดนละ อือหือดิ้นดิ้นดิ้น ผ่านทางจมอ๋อของ ผ่านแล้ว ยังอยู่ไหมเนี่ยอยู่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 ออกไหม ออกไหมท่านผู้ชมอยู่อยู่อยู่ ไม้ต้นล่มนี่แหละ ไม้โดนกลางตัวอยู่แหละอุ้ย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 กระตุกกระชากเลยกระชากเลย หืมกระชาก เอ้ย ตัวแค่นี้ก็กระชาก โอเคครับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วเนาะ อาจจะเป็นสักคนไหนเพราะว่าตั้งกล้องเอานะครับผมสวัสดีครับไปครับ ลงไปจัดการเลย นี่เลย ของอยู่นี่ของไม่น้อยเดียวเอง แต่นี่ไหนยังอยู่อยู่แหละไปลงไปจัดการเลยครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ปลาช่อนเนาะปลาช่อน ขึ้นตัวหนาเลย เฮ้ยนำลึกอยู่ว่ะ ก็ถือว่าสวยๆออกกลางลำเลย เดี๋ยวส้มแต้มครับ นอกไป ตายตรงนี้น่าตาย กลางลำ ครับ แต่ก็ถือว่าไม่ใหญ่ไปเลย ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ สามสี่ขีดแล้วไป สามสี่ขีดครับผมกลางตัว เดี๋ยวครับรอรุ่นแต้มต่อไปเขาจะมีแต้มอีกป่ะ แต้มแรกมาแหละ ช่อนใส่ปนครับผม ปลาช่อนละใส่ปนเนาะ ต่อยไปแล้ว ขนาด โดนไหมฟาดหัวโดนโดนเนาะเฮ้ยฟาดหัว โอ้ฟาดหัวจมลงไปแล้วท่านผู้ชมโอ้ ฟาดหัวนอกเลยนี่นี่ นอกไหลลงไปนี่แหละนี่ โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะวะสิเอาได้ เห็นขาวนอกไปเลย งาขาวจมลงไปนี่แหละเฮ็ดจังไดวะ ลงไปมือตาวเบิ่งกัน ไปจังไดเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเด้อครับท่านผู้ชมผมยิงมันนอกเนาะเดี๋ยวลงไปหาเบิ่ง ยิงมันนอกไปแล้ว สะเดือดไปเลย เดินออกไปเลยแต่ว่าที่หาตัวมันอยู่ เดินลงไปเชิงนี่แหละตัวไม่ใหญ่หรอก ใส่ปน เสียดายมันนะนะแต่ตัวผม ก็เลยลงหามัน เดินลงเชิงนี่แหละเดี๋ยวเจ้าเขาแล้วก็ หาไปกัน ของหูนอกหู บ่เคยหาที่เครือครับผมแบบนี้ บ่มีประสบการณ์จักเทื่อนะ โอ้ย หาบ่เห็นดอกครับผม หาบ่เห็นดอกเพราะว่าบ่มีประสบการณ์หาแบบนี้นะ พาดหัวมันทองยังเดินนี่แหละ เดินนี่แหละ ลูกดอกฟาดหัวเนาะครับเนาะมันก็เลยนอกเพราะว่าผมบ่เคย หาแบบนี้จักเทื่อเพราะว่ามัน ก็บ่เคยหาแบบนี้จักเทื่อนะมันบ่น่าตายดอกเพราะว่าแค่ฟาดหัวมันนอกเฉยๆ แล้วก็ขึ้นไปคือเก่าเนาะท่านผู้ชม ต่อไปเลยครับผม หลังจากที่ลงไปหาเรียบร้อยเนาะครับเนาะบ่เจอเลยโอ้ลงไปหาถึงสองเทื่อนั่นแหละ บ่เห็นเนาะเทื่อนึงเปิดกล้องเทื่อนึงบ่ได้เปิดกล้องนะ ปลาช่อนครับท่านผู้ชมตัวซ้ำผมยิงนอกนั่นแหละ โดน โดน โดนตัวเนี้ย ตัวนี้เฮ้ยหลุดเหรอเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุด โดนนะตัวนี้ลงไปแล้วลงไปละ ซ้ำตัวยิงนอกไปแล้วล่ะ เสียดายตัวนึงอู้กลางลำเลยอืม เสียดายตัวนึงได้ตัวนึงเอ้า ดีกว่าบ่ได้ จัดไปครับหนึ่ง หนึ่งแก้ว อืมดิ้นดีโอ้ดิ้น ดิ้นดีจัด โอ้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 ก็ดิ้นดีเถอะซ้ำกันไปเลยกับตัวไอ้ผมยิงนอกไป ใส่ดีเลย ใส่นี่อืม ใส่มะกล้วยแล้วไปท่านผู้ชมไหม ได้สักสี่ห้าตัวก็โอเคนะสี่ห้าตัว ไปครับรอลุ้นแต้มต่อไปแล้วลอยขึ้นมาตอนหน้าแบบนี้ก็โดน <coughs> หลังจากได้แต้มสองไปแล้วเนาะ พลาดไปแต้มหนึ่งได้แต้มหนึ่ง พลาดกับตัวสำคัญนี่แหละผมงมมาทัน ปลาบ่ว่าท่านผู้ชม ดำๆยิงเสียงเบิ่งเนาะ งูปลาจริงๆด้วย ไม่โดนไหมล่ะ โอ้โหเห็นเป็นดำๆนึกว่าไม่ใช่ปลา ที่ไหนได้ปลาจริงๆด้วยนายจะรอดท้องวะ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ อย่าบอกเฮ้ยโดนเหรอเฮ้ยโดนเหรอ ว่าโดนเถอะเฮ้ยโดน โดนท่านผู้ชมนึกว่าไม่โดน โอ้พันแน่แล้ววะ โอ้ได้ลงแล้วอีกแล้วท่านผู้ชมเลย โดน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 นึกว่าบ่โดนเนาะ อืมนึกว่าไม่โดนอะไรวะยิงมือนี่มือนี่แม่นจัดเลยหมานจัด เสียงดวงมึงเนาะโอ้เป็นปลาอีหลีเนาะนึกว่ามันเป็นปลาดูดอยู่ประมาณระยะสิบกว่าเมตรสามสิบเมตรโดนอีหลีแต่ว่าน่าจะเป็นปลาช่อนนะไปลงไปเอาเลย ผมกลัวมันหลุดเนาะไป ครับผมโอ้โหเจอผมว่าไปยิงปลาสลิดดูนะไปยิงเดียวแบบนี้แหละยิงไกลๆแบบนี้ก็เลยฮู้จัก การการระยะเนาะครับเนาะถือว่าผ่านเลยมือนี่หมาน ได้สามตัว ท่านผู้ชมแล้วยังดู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 ผมดูแล้วยัง มันคือห้องแบบนั้นมันอยู่ของเก่าเนาะไปไปเดี๋ยวผมลงไปเอาให้เบิ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวจะลงไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะลงรอบนี้รอบที่สามเนาะตัวแรกก็ได้ลง เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้กระชากกระชากกระบอกแรกเองนะ ไอ้เหี้ย น่าจะเป็นปลาช่อนแหละ โอ้กระชากกระบอกวิ่งเลย โอ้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 ท่านผู้ชม ไหนวะเนี่ยไปไปลงไปเอาลงไปเอา อู้น้ำลึกน้ำลึก โอ้โหอุ้ยชมกู เรื่องอีหว่า น้ำลึกจัด มันมาขึ้นอยู่กลางห้วยเนาะ แว่นตาเราไม่ได้ดอกอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ย ปลานิลหน่อย ปลานิลหน่อย โอ้ย ปลานิลปลานิล ส่งดึงกระบอกสายแห้งเดี๋ยวนอนท่านผู้ชมเนาะ คือตัวน้อยๆนี่ นึกว่าปลาช่อน ไม่ได้ปลานิลเหรอ อู้อะไรวะ กลับแล้วครับแต้มสามแล้ว มือนี้ถือว่าหมานนะบ่ได้มาไกลบ้าน เหนียวเลยนะมัก ผมยิงปลาสลิดไกลๆแบบนี้นะ ครับแล้วครับผม นี่ ตัวเห็นเป็นดำๆไซส์ไม่ใหญ่เลย ใส่ฝ่ามือโดนเฉย เหนียวระยะไกลครับผมหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มครับแต้มสาม ผ่านหนึ่งได้ได้อีกสาม กดสี่บาทได้สามตัว ตัวแก้วครับผม ไปครับ ครับผม มื้อนี้สิได้กลับแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่า บ่ายแล้ว บ่เป็นบ่ายดอกบ่ายสามแล้วบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสามอยู่ บ่ายสามแล้วครับแต่ก็หมานพร้อมแล้วครับมื้อนี้ นี่แหละครับมื้อหมานคือว่าแหละบ่ต้องไปโดนเนาะครับเนาะออกมาช่วงบ่ายก็หมานเลย สามแต้มนะครับหมายบ่ไกลบ้านพร้อมแจ๋วครับมื้อนี้ ถือว่าผ่านเลยครับ เฮ้ย ออกมาไกลบ้านครับโดนๆเทื่อออกนะเพราะว่าผมไปแต่ทางไกลอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ามันมีปลาหลายเนาะโดนๆมายิงเทื่อมันจังได้ยิงดุได้ยิงหลายครับผมยิงสี่บาทได้สี่ได้สามตัวครับผมมื้อนี้ ตัวหนึงพลาดไปมันฟาดหัวมันนอกครับผมลงไปงุ้มเอาบ่ทันเนาะถือว่าเยี่ยมครับผมแก้วครับนี่ครับแต้ม สามตัวครับปลาช่อนสองตัวปลานิลตัวหนึงครับไปครับกลับบ้านเลย เฮ้ยครับผมหมานช่วงแรกเนาะครับเมื่อมื้อนี้ไปครับผมกลับเลย